ไอ้เจ้าเก่าเสื่อมดู
มามี
นะ แม่นางผ่านไปเจ้าได้
ไปมามีบ้าง
สโนว์ทำอะไร
เล่นน้ำค่ะ
เล่นน้ำค่ะ เย็นไหม
เย็นค่ะ
เย็น ใครทำอ่างน้ำไว้ให้
แอดภูมิค่ะ
ไอ้พุ่มค่ะ แล้วแล้วอันนี้ไหนยืนขึ้นสิหมามีดูที่ชุดสวยไหม ไหนหันหน้าขึ้นไงนะขึ้น โอ้ยชุดสวยมากเลย เย็นไหมลูก เย็นไหม
เย็น
เย็น เออ สโนว์เล่นน้ำค่ะทุกคน
วันนี้จะไปปีหน้าเมนูด้วย
ฮะ
ไปปีหน้าเมนูด้วย
อ๋อ ไปปิดน้ำให้สโนว์ด้วยเหรอ
แล้วใกล้เต็มแล้ว
ใกล้จะเต็มแล้ว เออ ใกล้จะเต็มแล้ว ไหน ไหนหันหน้ามาให้มามีดูสิ ยิ้มว้ายนะเอาเอามุดมุด มุดมุดแล้ว มุดแล้ว เอามุดแล้ว เอามุดแล้ว เอาว้าเล่นน้ำสบายเลย เล่นน้ำอยู่ในกระบะไอกระบะปูน กระบะผสมปูน เย็นไหมลูก
เย็นค่ะ
เย็นค่ะ
อ่ะอันนี้น้องมุดหน้าไปโดนดูด้วยนะ
อากาศ โอ้มุดน้ำต้นๆเหรอ
หนูมุดเป็น
มุดเป็น โอ้ มุดเป็นผู้ใดโอ้ นะทุกคน สโนว์เล่นน้ำนะคะ อากาศ อากาศมื้อนี้มันห่อนเอาอยู่เด้
เกือบเลิก
เกือบล่ม เกือบล่มเลยแมันวะ ไหนยืนขึ้นดิ โอ้ อุ่นเหลียอุ่นเหลีย
ปิดหูไว้ปะ
ฮะ
ปิดหูวะ
ปิดหูไว้ทำไม ปิดหูไว้ทำไม โอ้
แต่ว่าไอ้หนังเลย
<laughs> ว่าหนูยังไม่ได้เฮ็ดอย่างได้วะปิดหูไว้อย่างเอา เอาปิดหูไว้ยังเอา
ไอ้ห่วย
เฮ้ย
มันแล้วลงไอ้หนูขึ้นมานะอันนี้
เหรอ มันจะลอยหนูขึ้นมาเหรอ
ถึงไรได้กินหนูมากน่ะ
<laughs> โอ้มันลอยขึ้นมาเหรอลูก มันเบาขึ้นเลยเหรอ
ไม่เคย
เหรอ เออ
หนูจะบอกหนูจะบอก
เอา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  มามีจะพาไปเรียนว่ายน้ำไปไหม
ไปตอนไหน
ฮะ
ตอนไหน
ให้หนูโตกว่านี้หน่อยนึงก่อน
ไม่หนูน้ำมุดหน้าเป็นแล้ว
หนูมุดน้ำไปแล้ว เออ
ตอนบ้านหยุดก่อน
ตอนวันหยุดก่อนให้สันก็เล่นอยู่นี่เนาะสันเนาะ เล่นอยู่ในอ่างนี่เนาะ
บอ
เล่นอยู่อ่างนี่เนาะ
บอแล้วไปมุดหน้าจะไล่เก่งเก่ง
จะได้เก่งๆ เออ
รู้ไหนอ่ะ
ฮะ
รู้ไหนอ่ะ
จักแล้ว
ไกลมากอ่ะ
ไกลมาก เบิ่งพี่น้องอากาศบรรยากาศ บรรยากาศ
ลอยดูขึ้นมา
เออ บรรยากาศ
เราพักไปมา
แม่ก็นั่งอยู่พุ่น พากันนั่งเล่นอยู่พุ่น
ไปหาหมออันนี้
อืม อากาศดีเมื่อนี่
อันนี้ อันนี้หาหมอ
ค่ะค่ะ
นี่มา
อากาศดีมาก เอาขึ้นมาแต่ละขึ้นมา
ดูน้ำมุดน้ำเนาะ
<laughs> ว่า เออ อีหยังนอ
เอาลงน้ำมากกว่า
เอออีหยังนอ บรรยากาศอยู่บ้าน ตอนนี้ก็อยู่โรงรถจ้ะพี่น้อง อยู่โรงรถนะคะ โรงจอดรถ เอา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 
เออ
เอาสู้ตายค่ะ
ฮะ
ทำอย่างนี้สู้ตาย สู้ตายค่ะ โอเค เอาหมดหมดเอาหมดหมดอีกแล้ว เอา หมดอีกแล้ว เอาโอ้ยเนาะ
มือมันเตะอะไรนะ
โอเคค่ะ
มือมันตาอะไรนะ
ค่ะ เอาบ๊ายบาย
ไปแล้วไปไหน
บ๊ายบายหมามีจะไปนั่งนู่นละ
ไม่
ปิดคลิปละ
ใช่หุ่นนะ
ค่ะ
ใช่ดู
ค่ะ ปิดคลิปแล้วนะ บ๊ายบาย
มาเบียนแบบนะ
ค่ะ
แล้วมึงหนูระเบิดตานะ
เออหนูจะเปิดตา ให้เปิดตาทางไหน ให้เปิดตาดู เปิดตา เออไม่เห็นเปิดตาเลย
ใช่ปะมันได้เปิดตาด้วยแล้ว
เออเปิดตาอยู่น้ำ เห็นไหม เปิดได้ไหม เปิดได้บ่เนาะ เอาเปิดได้บ่เนาะ เอาเปิดได้บ่เนาะ อ่า
มามีบ้านนะมายืนดูนี้
เหรอ
หน่อยยืนดูนี้มาเบิ่ง
เออไม่ไม่ไม่
มามายืนบ้าง
ไม่ไม่ไม่
มามายืนบ้าง
โอเค โอเค
มา